หินเหล็กไฟเนี่ยน้าที่วาก็เสนอมาเฮ้ยชื่อวงหินเหล็กไฟ ตอนแรกผมฟังผมคิดถึงไอ้ โรงตีดาบตีเหล็กอะ อะไรวะชื่อวงหินเหล็กไฟ แต่พอพูดภาษาอังกฤษดูดี Stone Metal Fire อุ้ยเฮ้ยดูเท่ไว้ดูเท่ไว้ ก็เลยสรุปไปว่าเอาชื่อนี้ เหตุการณ์นั้นตอนที่เข้าไปในเวที รถพยาบาลหวอแวบๆเนี่ยวิ่งสวนทางออกมาแล้ว ผมจำไม่ได้ว่าเพลงที่5หรือเพลงที่6เอาเลยคราวนี้มันขนาดว่าตรวจอาวุธหมดแล้วนะ ก็ยังมีการฝากผู้หญิงเข้าไปบ้างฝาท่อ ทุบให้แตก เฟี้ยงกันซัดกันเงี้ยมันปุ๊กวงนี้ปุ๊กวงตรงนู้นปุ๊กมันเป็นวงมันเต็มเลยปึ้งปึ้งพื้นไม่ได้ตีกลุ่มเดียวหน้าเวทีตรงนู้นก็ตีตรงนี้ก็ตีตรงนี้ก็ตีกัน ไม่รอด เขาบอกต้องหยุดแล้ว เราคิด ไปเองว่า ช่วงเวลาวันนั้นเราน่าจะ control ได้ เราคิดว่าเฮ้ยเพราะทุกคน ชอบเราชอบดนตรีเรา เราน่าจะ control ให้มัน เรียบร้อยได้แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ย ตอนตั้งวง ผมก็เคยเสนอชื่อวงบรึนะเมื่อก่อนคนก็รู้ ถ้าเป็นชื่อเบอร์มันไม่น่าจะดัง คนก็งงๆให้วงอะไรวะเนี่ย มัธยมนี่เป็นจุดเปลี่ยนจุดผลักดันแรกที่ทำให้รู้สึกว่าต้องไปเล่นดนตรีเพราะเวลาทุกครั้งมันเล่นมันก็มีความสุขนะ เมื่อก่อนมันมีหนังสือจะมีรูปโปสเตอร์ของวงต่างประเทศ ผมจำได้ว่านั่นจะเป็นรูปวงพิงค์ฟอยด์แล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันหนึ่งกูจะเป็นแบบเนี้ย คือเหมือนกับดนตรีที่เราชอบมันก็ มีความเพ้อฝันไปเองว่าเราอยากเล่นดนตรีเราอยากอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นจริงจังแล้วมันจะมาถึง วันนี้ได้ ตอนแรกก็เล่นกันแบบอิเล็กเคขานะจ่ายค่าซ้อมเดี๋ยวตีกลองมั่งเล่นกีตาร์มั่งมั่วหมดอะเล่นทุกตำแหน่งแต่ตอนหลังพอมาเป็นวงเนี่ยมันเริ่มเข้าใจเพลงมากขึ้นรู้จักที่มาของเพลงแล้วเพื่อนก็เริ่มจริงจังกันมากขึ้น ก็เล่นกันตั้งวงเลยนี่คือหมายถึงวงนาออนเลยนะ พอเป็นวงที่2ตอนนี้เป็นอินเฟอร์โนแล้วครับมันเริ่มเป็นมืออาชีพมากขึ้นไปเล่นตอนเช้าวันอาทิตย์ ในรายการของคุณวิทูลวัฒนยู ตอนนั้นก็ไปเรียนอยู่ที่รามคำแหงก็เริ่มปล่อยคณะนิติศาสตร์ทิ้งไว้ข้างหลัง <laughs> เริ่มจะไปทางนี้แล้วแต่ที่เป็นอาชีพจริงๆเลยคือตอนวงโซดา วงโซดานี่คือเล่นประจำคืนหนึ่งประมาณสัก2ที่นะมารู้ตัวเองก็นี่เป็นอาชีพแล้วนี่ ใช่ไหมเป็นอาชีพแล้ว โอลาโปรเจกต์ ตอนนั้นนะผมยังเล่น นาออนกับอินเฟอร์โนอยู่ผมเห็นเขาเล่นอยู่แล้ว แต่หลังจากนั้นก็ไม่เจอกันนะตอนหลังก็โอ้ก็ไปเพื่อนที่วงโซดาเชิญโอ้เข้าไป เล่นแล้วโอ้ก็มาชวนผมไป โอลาเนี่ยมีดนตรีมีเพลงที่แต่งไว้ของเขาอยู่แล้วนะเขาจะไปทำแยกไปต่างหาก เป็นไอเดียเขาไง เขาก็ไปตั้งชื่อโอ้ตอนแรกก็ตั้งหลายชื่อเหมือนกันแหละตอนหลังก็ชื่อเป็น โอลาโปรเจกต์ก็เหมาะแล้วก็เป็นโปรเจกต์เขา แล้วก็แยกออกมาทำ แล้วตอนหลังก็ชวนผมมาผมก็ยังเล่นอยู่กลางคืนแล้วก็มานั่งเขียนเพลงให้เขาเนี่ยแล้วตอนหลังก็ลองร้องดูสิร้องก็เลยร้องไป ก็เขียนด้วยร้องด้วยเพลงแรกที่ออกรู้สึกเป็นเพลงน่าจะอย่าหยุดยั้งนะ
อย่าไปแค้นเรื่องราวในครั้งก่อน
เพราะว่าใช้เวลาเขียนก็เยอะอยู่ มีเพลงหนึ่งที่โอฬารเขียนไว้คือเพลงหนทางของคุณ ก็เลยคุยกับโอ้ว่าเฮ้ย เอาแนวนี้ไหมเขียนเพลงแนวให้กำลังใจไหมแบบว่า ถ้าเพลงรักมันก็เยอะแล้วไงเราก็อาจจะไม่แตกต่างเราเขียนเพลงนี้ดีกว่าไหมแล้วมันเข้ากันดีก็เลยทุกเพลงก็จะออกไปทางอย่างนี้นะเอาเรื่องสัจธรรมมาเขียนดีไหมอะไรที่มันจริงที่แบบว่าคนฟังแล้วปฏิเสธไม่ได้พอคนฟังเออเว้ย เออเว้ยอันนี้มันแล้วรู้สึกก็สบายใจ ชอบอยากให้คนฟังรู้สึกอย่างนั้น ว่าเรา นอกจากความบันเทิงแล้วยังให้อะไรไปในเพลงบ้าง หินเหล็กไฟเนี่ยอันนี้ต้องให้เครดิตนาทิวาครับ นาทิวาสารจุทะเขาเป็นคนตั้งชื่ออันนี้ที่จริงเขียนชื่อวงเยอะนะ เหมือนคนทั่วไปเวลาตั้งวงใหม่ก็ทุกคนก็เสนอชื่อเข้ามา <laughs> ผมก็เคยเสนอชื่อวงบรึนะเมื่อก่อนคนก็รู้ คนก็งงๆไอ้วงอะไรวะเนี่ย ก็นาทิวาก็เสนอมาเฮ้ยชื่อวงหินเหล็กไฟ ตอนแรกผมฟังผมคิดถึงไอ้ โรงตีดาบตีเหล็กอะ อะไรวะชื่อวงหินเหล็กไฟ ไม่อะไรไปมันดูโบราณไงหินเหล็กไฟเหล็กน้ำพีอะไรพวกนั้นนะ โรงงานตีดาบอะไรเงี้ย แต่พอพูดภาษาอังกฤษดูดี Stone Metal Fire อุ้ยเฮ้ยดูเท่ไว้ดูเท่ไว้ ก็เลยสรุปไปว่าเอาชื่อนี้ก็เลยนั่นแหละต้องขอบคุณนาทิวาครับ
ไม่งั้นก็จะเป็นชื่อวงอะไรนะ
บรึ ก็คงจะจบไปตั้งแต่วันนั้นแล้วนะ แต่ว่าพอตอนไป หินเหล็กไฟเนี่ยจะทำให้ต่างจากที่โอฬารทำ ยังไง จะทำไปทางไหนทำยังไงคุยกับนรงค์มือเบส เราจะใช้กีตาร์คู่ ก็ เตรียมตัวแล้วก็ทำเพลง <laughs> ลุยทีนี้ผมมีเพื่อนอยู่แล้วคนหนึ่งก็คือ โต ก็เลยต้องไปมีมือกีตาร์อีกคนหนึ่งก็ไปได้มือกลองมาก่อน แล้วเป็นเหตุว่าพี่ลงไปเที่ยวล็อกผับมั้ง แล้วก็ไปเจอ ป๊อป เขาก็มาคุยกับป๊อปว่าเล่นอะไรที่ไหนอะไรก็คือก็คุยกันถามเงี้ยตอนนั้นป๊อปอยู่วิศวะที่เชียงใหม่งั้นป๊อปไปเรียนให้จบ แล้วเดี๋ยวกลับมา ลุยกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมาเจออีกครั้งหนึ่งที่ล็อกผับเอ้า นี่ป๊อปนี่บอกว่าเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้ทำอะไรกันเลยดึงเข้ามาเฮ้ยไปลองทำวงกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ชวนมาเหมือนกึ่งออดิชั่นนั่นแหละก็คือมาเล่นให้ฟังพอฟังครั้งแรกก็เฮ้ย คราวนี้ใหม่เลย <laughs> ป๊อปมาแบบกีตาร์รุ่นใหม่แล้ว คนละแบบแล้วเฮ้ยอันนี้มันไม่ธรรมดานี่หว่าแล้วเป็นคนที่มีพิษหูดี ดันส่งดันสายเป๊ะไม่มี เพี้ยนไม่มีอะไรเงี้ยโอฬารแซวเสมอเวลาเล่นบอกป๊อปเล่นผิดบ้าง <laughs> เล่นผิดซะบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย การสร้างเพลงแต่งเพลงอะไม่เหมือนตอนที่โอฬารเนี่ยทำดนตรีมาแล้วทำเมโลดี้ทำนองมาแล้วผมเขียนเนื้อ แต่ของหินเหล็กไฟนี่ ทำดนตรีก่อน ไม่มีเมโลดี้ ไม่มีเนื้อ คิดว่าควรจะให้อิสระกับดนตรีให้เต็มที่ คือไม่ต้องไปสนใจเลยว่าผมจะร้องว่าอะไรจะเขียนเนื้ออะไรใส่มาเลย ทำให้เขาเรียกอะไร ไอเดียเราอะ มันไปไกลกว่า ที่จะนั่งเขียนเนื้อตามทำนองอย่างเดียว เหตุการณ์นั้นตอนที่เข้าไปในเวทีอะ รู้สึกใครเล่นวงแรกจำไม่ได้แล้ว แล้วผมเข้าไปเนี่ย รถพยาบาลหวอแวบๆเนี่ยวิ่งสวนทางออกมาแล้ว ผมว่าอ้าวเอาซะแล้ว <laughs> คือเรารู้แล้ว ว่ามีตีกันหัวแตกบ้างอะไรบ้างตีกัน พอเข้าไปข้างหลังเนี่ย รู้สึกจะมี ตำรวจอยู่แล้ว เขาพยายามจะไม่ให้เล่นเลยนะตอนแรกอะบอกหยุดเถอะเดี๋ยวมันก็มีการพัก ให้มันเบาลงแล้วก็เล่นอะไรเงี้ย ก็ดูได้เหมือนจะดีขึ้นเหมือนจะไปได้ตลอดพอถึงที่วงไปเล่นผมจำไม่ได้ว่าเพลงที่5หรือเพลงที่6เอาเลยคราวนี้มันคือมันเวลามองไปที่สนามฟุตบอลเนี้ยเวลาเขาตีกันมันก็ปุ๊บ เป็นวงนี้นะ ปกติก็คือแตกอ่ะคนที่ไม่อยากจะเกี่ยวข้องก็ถอยใช่ไหมมันก็เป็นวงกว้างเงี้ย คือปกติที่เราเห็นทั่วไปอ่ะไปตามงานที่เราเล่นมันก็ปึ้ง จบ คุยจบเข้ามา ทีนี้ผมเห็นจากกล้องที่เขาถ่ายในห้องตัดอ่ะ มันปุ๊ก วงนี้ปุ๊กวงตรงนู้นปุ๊กมันเป็นวงมันเต็มเลยคือแตกกระจายอ่ะคนเป็นแยกกันอ่ะเต็มสนามฟุตบอลเลยปึ้งปึ้งคือไม่ได้ตีกลุ่มเดียวหน้าเวทีตรงนู้นก็ตีตรงนี้ก็ตีตรงนี้ก็ตีกัน ไม่รอด เขาบอกต้องหยุดแล้ว ขนาดว่าตรวจอาวุธหมดแล้วนะก็ยังมีการฝากผู้หญิงเข้าไปบ้าง มีการเขาเรียกอะไร หย่อนเชือกมาเอาจาก ข้างล่างส่งขึ้นไปแล้วดึงขึ้นไปเอาเนี้ยฝาท่อ ทุบให้แตก เฟี้ยงกันซัดกันเงี้ยมันก็ไปไม่ได้อยู่แล้ว มันก็จำเป็นต้องจบ แล้วก็ตีกันเนี่ยหน้าเวทีเนี่ย เวทีอยู่นี้ ไม่ดูแล้ว หันหน้าไปทางนู้นจะตีกันอย่างเดียวดนตรีเล่นกันไม่ดู
ไม่ดูพี่โป่งแล้ว
แล้ว พี่ลงยังด่าอะไรไม่รู้ พี่ลงเนี่ยด่าแล้วมันออกมา ไอ้ที่ข้างล่างยังชี้หน้าวงเลยบอกมันก็จบเลยอย่างเงี้ย แสดงว่าจะดูมวยกันแล้วไม่ได้ไปดูแล้วดนตรีก็จบ คือวันนั้นก็ <laughs> อย่างที่รู้อะก็คือ น้ำตาไหลก็คือเสียใจ คือ เราคิด ไปเองว่า ช่วงเวลาวันนั้นเราน่าจะ control ได้ เราคิดว่าเฮ้ย เรา สามารถจะควบคุมสถานการณ์ได้เพราะทุกคน ชอบเราชอบดนตรีเรา เราน่าจะ control ให้มัน เรียบร้อยได้อะไรเงี้ยแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ย ที่เสียใจก็คือเราคิดว่า เราจะช่วยล้างภาพพจน์ ลบภาพที่ รุนแรงตีกันสำหรับดนตรีร็อกเนี่ย ว่าทำได้ แต่มันทำไม่ได้ไง โอ้โหสุดท้ายพวกมันก็ ทุกคนก็เป็นอย่างนี้อีก มันทำให้ผมคิดใหม่ แล้วผมก็เลิกสนใจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาว่าเออ ช่างมันมันไม่เกี่ยวกัน คือเมื่อก่อนนี้เราก็มีความฝันว่าเราจะขึ้นเวทีแบบนั้นเนี่ยเราก็เคยดูวงต่างประเทศมาเล่นก็เหมือนกันเหมือนทุกวงที่ไปยืนดูแล้วบอกว่าวันหนึ่งอยากจะมาขึ้นที่นี่อยากขึ้นเวทีนี้บ้างอะไรเงี้ยคนเต็มสนามฟุตบอลอัฒจันทร์เต็ม ขึ้นมาสวยเลยสวยเลยตอนนั้นยังแซวกับเพื่อนเลย California Jam เมื่อ <laughs> เดี๋ยว festival California Jam เมื่อแอมเล่นกันนะเสียดายที่มันนั่นนะก็อยากให้มันถ้ามันจบด้วยสวยนะผมว่าเป็น อีกคอนเสิร์ตหนึ่งอะที่ ประวัติศาสตร์ดนตรีบ้านเราก็น่าจะ บันทึกไว้เลยล่ะ โป่ง47 ปี Rock Never Die ใช่ไหม คือคอนเสิร์ตนี้ก็ reunion <laughs> มันจะ reunion กลับมาเลี้ยงศิษย์เก่าอะไรประมาณนี้ก็ไล่มาตั้งแต่วงนาออนเลยก็ชีวิตการเล่นดนตรีเริ่มมาจากเป็นยังไง คุณตุ้มวิระเป็นอินเฟอร์โน โซดาก็มีคุณโอคุณอาร์ต โอลานเนี่ยเห็นไหมมาเป็นโอลานมีป๊อปมีโต คือถ้าคนที่ไปดูคอนเสิร์ตก็จะอารมณ์ว่า ชีวประวัติหรือยังไงนะ <laughs> ผ่านด้วยการเล่นดนตรีก็ดูคอนเสิร์ตนี้ก็จะเข้าใจ ก็หวังว่า พวกเราที่ไปก็จะได้เขาเรียกอะไร เสพดนตรีในยุคนั้นๆนะคือเราจะสะท้อน แล้วก็ทำอารมณ์ในคอนเสิร์ตให้เป็นแบบนั้นด้วยนะแสงสีเสียงเป็นยังไง sound เป็นยังไงเรื่องนะ แล้วก็เริ่มทันสมัยขึ้นเรื่องอะไรก็จะเล่าเป็นบทๆเอ๊ะนี่บอกหมดแล้วนี่ <laughs> ก็หวังว่าพวกเราจะ แวะไปดู ชีวิตของการเล่นดนตรีเนี่ยทั้งการทำดนตรีทั้งหมดนะ ต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี คือสรุปได้ว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่เคยหยุดนิ่งไง ในทุกช่วงอายุ ไม่ว่าจะทำอะไรในเรื่องอะไรก็ตามอะยอมรับได้ไหม ถ้ามันไม่ดี ก็หาทางออกให้ได้ แก้ไขให้ได้ แต่แก้ไขไม่ได้ก็ ทิ้งมันได้ไหม ไปทางอื่นอ้อมไปอีกทางหนึ่งอะไรเงี้ย ชีวิตเปลี่ยนแล้วก็ดิ้นไป ไม่ว่าจะไปในทิศทางไหนก็เราก็ต้องอยู่กับมันเราก็ต้องรับมันให้ได้ เราก็ต้องสู้ จนกว่าเราจะหมดแรงหรือก็ตายไปข้างหนึ่ง